ไปไหนวันนี้จะมาทำความสะอาดค่ะมาเป็นแจ๋ว มาเป็นแจ๋วนะคะจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้เจนไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเจนหายไปไหนวันนี้จะมาทำความสะอาดค่ะมาเป็นแจ๋ว มาเป็นแจ๋วนะคะ สวัสดีค่ะครูชมพู่สวัสดีค่ะ วันนี้เจนก็จะมาทักทายเพื่อนๆแล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้เจนไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเจนหายไปไหนวันนี้จะมาทำความสะอาดค่ะมาเป็นแจ๋ว มาเป็นแจ๋วนะคะดีจังขนาดต้นเดียวนะคะทุกคนเนี่ย โอเคนะคะทุกคน วันนี้ขอทำงานบ้านก่อน ก็เลยจะมาทำความสะอาดนิดนึง ดีจังขนาดต้นเดียวนะคะทุกคนเนี่ย โอเคนะคะทุกคน วันนี้ขอทำงานบ้านก่อน เห็นบอกว่าอีกสองวันจะหนาวแล้วนะอากาศจะเย็นลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ เก็บทำความสะอาดละ ดูลูกยอต้นนี้นะคะทุกคน ร้านแบบว่ารกมากเลยอ่ะไม่ได้มาทำความสะอาดนาน ดูลูกยอต้นนี้นะคะทุกคน จะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้เจนไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเจนหายไปไหนวันนี้จะมาทำความสะอาดค่ะมาเป็นแจ๋ว มาเป็นแจ๋วนะคะเจนจะ งดไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะเพราะยังทำงานไม่เสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวมีงานต้องทำเยอะแยะเลยดูสิ ต้องมาทำความสะอาด เตรียมไม้กวาดทำความสะอาดร้านค่ะทุกคนวันนี้ ดูลูกยอต้นนี้นะคะทุกคน ร้านแบบว่ารกมากเลยอ่ะไม่ได้มาทำความสะอาดนาน ดกมากเลย มะละกอก็ดกนะคะ ไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะที่นี่มะละกอก็ดก เตรียมไม้กวาด เจนจะ งดไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะเพราะยังทำงานไม่เสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวมีงานต้องทำเยอะแยะเลยดูสิ ต้องมาทำความสะอาดแล้วทุกคน อีกสองวันจะหนาวแล้วจะหนาวสักห้าวันเนาะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะทุกคนนอกก่อนเดี๋ยวเห็นยี่ห้ออะไร ดูมะละกอทุกคน ป๊าดดูลูกยอต้นนี้ วันนี้ขอทำงานบ้านก่อนค่ะบ๊ายบาย งดไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะเพราะยังทำงานไม่เสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวมีงานต้องทำเยอะแยะเลยดูสิ ต้องมาทำความสะอาด ดูลูกยอต้นนี้นะคะทุกคน ก็เลยจะมาทำความสะอาดนิดนึง คนอากาศจะเย็นลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บทำความสะอาดละ ทุกคน อีกสองวันจะหนาวแล้วจะหนาวสักห้าวันเนาะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะทุกคน วันนี้เป็นแจ๋วค่ะ เป็นแจ๋วมาทำงานค่ะ ดู ดูฝุ่นนะคะ ฝุ่นหนาฝาข้าง โอเคนะคะทุกคน วันนี้เป็นแจ๋วค่ะ เป็นแจ๋วมาทำงานค่ะ เจนจะ งดไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะเพราะยังทำงานไม่เสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวมีงานต้องทำเยอะแยะเลยดูสิ ต้องมาทำความสะอาด หิวน้ำมากเลยทุกคนวันนี้ ขอกินน้ำก่อนคอแห้ง หิวน้ำมากเลยทุกคนวัน เตรียมไม้กวาด วันนี้เป็นแจ๋วค่ะ เป็นแจ๋วมาทำงานค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะทุกคน เป็นแจ๋วหนึ่งวัน พามาดูบรรยากาศร้านเจนนะคะ ดูนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาสวัสดีกันตอนเย็นๆเหมือนเช่นเคย แต่ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ ก็เลยจะมาทำความสะอาดนิดนึง ดู ดูฝุ่นนะคะ ฝุ่นหนาฝาข้าง โอเคนะคะ เจนจะ งดไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะ เพราะยังทำงานไม่เสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวมีงานต้องทำเยอะแยะเลยดูสิ ต้องมาทำความสะอาดแล้วทุกคน อีกสองวันจะหนาวแล้ว จะหนาวสักห้าวันเนาะ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะทุกคน ดีจัง ขนาดต้นเดียวนะคะทุกคนเนี่ย โอเคนะคะทุกคน วันนี้ขอทำงานบ้านก่อน เดี๋ยวเห็นสติกเกอร์ยี่ห้ออะไรอีก ดกมากเลย มะละกอก็ดกนะคะ ไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะ ที่นี่มะละกอก็ดก ก็เลยจะมาทำความสะอาดนิดนึง วันนี้เป็นแจ๋วค่ะ เป็นแจ๋วมาทำงานค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้เจนไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเจนหายไปไหน วันนี้จะมาทำความสะอาดค่ะ มาเป็นแจ๋ว มาเป็นแจ๋วนะคะ เป็นแจ๋วหนึ่งวัน พามาดูบรรยากาศร้านเจนนะคะ ดูนะคะทุกคน ขอกินน้ำก่อน คอแห้ง ร้านแบบว่ารกมากเลยอ่ะ ไม่ได้มาทำความสะอาดนาน วันนี้เป็นแจ๋วค่ะ เป็นแจ๋วมาทำงานค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาสวัสดีกันตอนเย็นๆเหมือนเช่นเคย แต่ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ เตรียมไม้กวาด นี้ ขอกินน้ำก่อน คอแห้ง คิดถึงดารณีเลยเนี่ย เห็นลูกยอเนี่ย เห็นลูกยอตอนนี้นี่คิดถึงดารณีเลย สวัสดีค่ะครูชมพู่สวัสดีค่ะ วันนี้เจนก็จะมาทักทายเพื่อนๆแล้วก็ ดกมากเลย มะละกอก็ดกนะคะ ไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะที่นี่มะละกอก็ดก ดกมากเลย มะละกอก็ดกนะคะ ไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะที่นี่มะละกอก็ดกคนอากาศจะเย็นลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บทำความสะอาดละ ดกมากเลย มะละกอก็ดกนะคะ ไม่ใช่แค่ที่บ้านนะคะที่นี่มะละกอก็ดก คิดถึงดารณีเลยเนี่ยเห็นลูกยอเนี่ย เห็นลูกยอตอนนี้นี่คิดถึงดารณีเลย อู้เก็บเก็บลูกยอไปฝาก